และเรื่องสุดท้ายของเบรกนี้เป็นเรื่องของตำรวจกับภารกิจสู้ตาย คดีนี้ไปดูซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียงจริง
ผม ดาบตำรวจณัฐพงษ์โนดแซง ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ สืบสวนปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านฝางผู้ต้องหาคดีกัญชาโดดรถเลยครับผมโดดรถผมก็ลั่นวิ่งได้ตาม
คุณตำรวจวิ่งไล่โจรอยู่ครับ
เฮ้ยไปไปไปอย่าไปเร็ว
นั่นนั่นเอาแล้วมันได้ไหมล่ะครับรอดแล้วมั้ง
เฮ้ย
ไม่รอดครับตำรวจนะครับไม่น่ารอดโอ้ยคนเล็กอึดทะลุฟ้าเลยเกาะติดมาเป็นปลิงนะครับ
ทำอย่างนี้ผมขับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเดี๋ยวพี่ก็ตายหรอกตายตายเว้ยพี่ปล่อยเดี๋ยวนี้
ไปไปเอ็กซ์หยุด
เฮ้ยพี่อะไรจะเสียสละชีวิตขนาดนี้เนี่ยปล่อย
ไปไปเอ็กซ์หยุดเขาไม่หยุดอ่ะข้าตายเอ็กซ์จะเป็นแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขู่มันงี้มันก็ขู่ครับตายเอานะครับเสี่ยงไปเปล่า อ้าวจอดด้วยเฮ้ยยังไงเนี่ยจอดงี้ก็จับได้ดิครับแล้วพอจับเสร็จเรียบร้อย
โอ้โหพี่พี่เป็นตำรวจที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะทำไมพี่ยอมเสี่ยงขนาดนี้เนี่ย
ไม่เสี่ยงได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
ก็รถที่เองขับมาเนี่ยมันรถข้า
อ้าว
แล้วไอ้ผู้หญิงที่นั่งข้างเองอ่ะมันก็เมียข้า
อ้าว
ถ้าขืนปล่อยเองไปเนี่ยข้าเขาหมดเลยทุกคน ไป
โอ้โห ว่าแล้วทำไมลงทุนยอมตายขนาดนี้เมียสุดที่รักกับรถยังผ่อนไม่หมดเป็นแรงบันดาลใจนี่เองเป็นผมนะผมก็ยอมตาย
ผมแต่ว่าน่าจะไม่ทันถ้าถ้าไม่ถ้าผมวิ่งไม่ทันตอนนั้นมันไปกันหมดทั้งเมียเลยครับผมก็เอาไม่ได้
จริงของคุณตำรวจเพราะเมียไม่ได้หาง่ายๆแถมยังตายยากด้วยนะ มาถึงเรื่องแรกของเบรกสุดท้าย เป็นเรื่องของการตรวจคนไข้ที่ทำเอาตาโต ไปดูการวัดความดันที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ผมนายศิรเทพพงศ์สุขผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่โรงพยาบาลแกต้นต่างด้าวโดนงูกัดที่ขามา
นายคนนี้เป็นต่างด้าวโดนงูกัดที่ขามาคุณพยาบาลกำลังเตรียมการรักษาอยู่ครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยววัดความดันให้เอาแขนมาวางบนนี้นะ
อ๋อต่างด้าวนะอธิบายสิ
แขนแขนที่มีห้านิ้วไงรู้จักใช่ไหม
อ๋อรู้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 
เฮ้ยนั่นขาแขนแขนมีห้านิ้วเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ใช่แขน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่แขนแขนมีที่มีห้านิ้วเนี่ย
ไม่ใช่แขนนี่ขา
ขาเอาแล้วอะไรคือแขน
ไม่รู้ขนาดนั้นเลยล่ะครับ
เนี่ยแขน
อ๋อ นี่แขน เออ แต่แขนนี้ไม่โดนงูกัดนะ เออ แต่แขนนี้โดนงูกัด
ขา
เอา
เอากันให้เต็มที่เลยเอารักษาเถอะครับปวดขมับข้างซ้ายอย่างแรงเลยนะเนี่ย
ว่าให้เอามือวางที่โต๊ะแต่ต่างด้าวเขาไม่รู้ว่ามือกับเท้าเป็นยังไงคนไข้เขาเจ็บที่ขาอยู่ก็เลยเอาขาวางบนโต๊ะ
เพิ่งรู้นะอะไรที่มีห้านิ้วเรียกแขนหมดคนที่ไหนเนี่ย
ขอขอบคุณคุณศิรเทพมุ่งสุขผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลหนองแคจังหวัดสระบุรีเจ้าของเรื่องเอาขาขึ้นมาให้ตรวจ
ต่อไปเป็นเรื่องของอุบัติเหตุของคนใช้ถนน คดีนี้ไปดูคู่วิวาทที่มีเหตุผลที่สุดในโลก
สวัสดีครับผมดาบตำรวจวิชิตอรัญญภูมิผู้บังคับหมู่ศูนย์ควบคุมทางด่วนหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรขณะจะปฏิบัติหน้าที่ก็ได้พบความผิดซึ่งหน้า ทำร้ายซึ่งกันและกันอยู่กลางถนน
คุณตำรวจเดินตรวจอยู่ก็เจอคนทะเลาะวิวาทกันครับเร็วเลยครับห้ามเลยครับ โอ้โหโอ้โหเอาเอาห้ามห้าม
เฮ้ยทำได้ยังไงเฮ้ยคุณนี่เขาทำอะไรเนี่ยมันไม่ข้ามสะพานลอยฮะ
เฮ้ยตาบ้าแค่นี้ถึงกะตีเขาสักขนาดนี้มากไปเปล่าแค่ไม่ข้ามสะพานลอยจะเอาเขาถึงตายเลยเหรอมากไปแล้ว
กระทืบเขาปากไปเนี่ยเพราะว่ามันไม่ข้ามสะพานลอยเฮ้ยคุณนี่คุณทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่กล้าไปเลยอย่างนี้น้อยเลยตามไปเฮ้ยร้อยยังไงก็เพราะมันไม่ข้ามสะพานลอยเนี่ยแต่มันเนี่ยดันมาข้ามตัดหน้ารถผมทำให้รถผมเบรกมาอยู่เสียหลักลงมาอยู่ในคูน้ำหมดนี่จ้า
นั่น
รู้ไหมว่าผมไม่นั่น
ตะเถนหกฮิปโปหัวทิ่มโอ้โห มันข้ามถนนตัดหน้าซะรถพุ่งลงพงหญ้าเลยเมียกระเด็นกระเด้งไปปากเป็นฮิปโปตากแห้งอยู่นั่นมีหน้าละถึงโกรธโอ้โหขาชี้เลย
ทุเรศไหมทุเรศไหม
เออทุเรศจริงๆ
พอแล้วพอแล้ว
เออเอาซะเอาให้ตายแหมสะพานลอยอยู่บนหัวแค่นี้ไม่ข้ามทำซะเขาเกือบต้องเปลี่ยนเมียแล้วจำไว้สะพานลอยมีไว้ข้ามไม่ได้มีไว้รอด
สะพานลอยมีอยู่บนหัวไม่ข้ามผมก็เบรกกระทันหันผมก็เบรกกระทันหันรถผมเสียหายเนี่ย ผมยอมผมยอมตำรวจจับผมก็ยอมครับแต่ว่าผมไม่ได้ขอได้กระทืบตัวนี้ก่อน
ที่โมโหเนี่ยไม่ได้กลัวเมียตายนะแต่แกอายที่ถ้าเมียไม่สวย
ขอขอบคุณดาบตำรวจวิชิตอรัญญภูมิผู้บังคับหมู่ศูนย์ควบคุมทางด่วนหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรเจ้าของเรื่องไม่ข้ามสะพานลอย
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องปอดปอดของคนไข้ เรื่องนี้ไปดูปัญหาสุขภาพของคนรุ่นยาย
นราพรเชื้อตะอ่อนนะคะ พยาบาลวิชาชีพระดับปฏิบัติการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม คุณยายคนหนึ่งนะคะ เป็นโรคปอด
คุณยายคนนี้มานอนป่วยด้วยโรคปอดเรื้อรังอยู่นานหลายเดือนแล้วครับนี่หมอกำลังเอาผลเอ็กซเรย์มาดูอยู่ครับ
โอ้โหยาย ปอดยายหายไปข้างหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอคุณหมอ
ครับปอดยายหายไปข้างหนึ่งเลย
โอ้ยดีใจจังเลยปอดฉันหายไปข้างนึงแล้ว
เอ้าดีใจอะไรเนี่ยปอดหายข้างหนึ่งเลยนะยายใกล้ตายแล้วนะยายเนี่ย
เมื่อไหร่อะปอดถึงจะหายสองข้างล่ะ
เอาเข้าไป
หายไปเลยนะยาย
หายไปเลย หายขาดใช่ไหมหมอ
เฮ้ยปอดมันหายไปทั้งอันไม่ใช่หายจากเป็นโรคยายมันหายไปแล้วใช้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ
หมอนี่เก่งจริงๆเลย อีกหน่อยก็คงหายสองข้างเนาะ
เอาใครอ่ะ
ถ้าหายสองข้างจะเอาอะไรหายใจ มันตาได้ไงเรื่องเหงือกหายใจอ่ะฮะ
ถูกแล้วถ้าเอาเหงือกมาหายใจจะเอาอะไรใส่ฟันปลอมฮะอุ๊ยปวดหัว
แจ้งคุณยายว่า ปอดหายไปข้างหนึ่งแล้ว คุณยายก็ดีใจว่าจะได้กลับบ้านแล้วปอดหายแล้วข้างหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วคือ ปอดเสียไปเยอะแล้วนะคะ หายทึบไปแล้วข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คิดอย่างยายก็ดีนะสบายใจดี
ขอขอบคุณคุณนราพรเชื้อตาอ่อนพยาบาลวิชาชีพระดับปฏิบัติการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนมเจ้าของเรื่องปอดหาย
และมาถึงเรื่องสุดท้ายของวันนี้เป็นเรื่องของการหนีที่หนีก็เหมือนไม่หนี คดีนี้ไปดูเพื่อนกันพันดุดุแค่ไหนไปดู
ผมดาบตำรวจอุดมศักดิ์สุกินผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.คลองเตยครับด่านตรวจจับมันนอก เมาไม่ขับแล้วช่วงนั้นน่ะก็มีมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นคู่หนึ่งครับ
คุณตำรวจตั้งด่านอยู่มอเตอร์ไซคันนี้ก็มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าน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  เฮ้ยหลบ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 
ไปหลบด่านหลบด่านหลบด่าน อ้าวเห็นแบบนี้คุณตำรวจก็ตามสิครับ
เฮ้ยมันหลบข้างทางว่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยไปตามไปดูไป
ตามครับตาม อ้าวว่างเปล่าอ้าวหายหนีไปแล้วแหมมันไวนักพวกนี้ไวนักหนีรอดไปจนได้จับมันไม่ได้แล้วล่ะครับ
มันหายไปไหนไม่รู้พี่สงสัยมันหนีไปแล้ว
ไปเออกลับเถอะไม่ได้เรื่องแล้ววันนี้
กลับไปปะ
เอ้าเฮ้ยอะไรยังไง ไอ้สองคนที่หนีมานี่นะถ้ารู้ออกมาไหมวะ
ข้าบอกว่าด่านด่านด่านไม่มามึงมาทำไมวะด่านแล้วไงล่ะข้าก็หลบแล้วเนี่ยหลบแล้วมันพ้นหรือไงเราโอ้โห
ตอนแรกกับพ้นอยู่
รำคาญเว้ยพูดอยู่ได้จะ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 เนี่ย
เอา ตีกันครับ เฮ้ยแยกกันแม่พ่อตีกันจนทะลุฝามาเจอตำรวจเพราะเพื่อนพูดไม่เข้าหูครับโอ้โหหนีได้แล้วนะเนี่ยฉุนกันแค่นี้โดนจับเลย